สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Plague Tale Requiem นะคะ อันนี้จะเป็น episode พิเศษเนาะจาก part ที่ 6 บทที่ 4 ของเราเนี่ย คือมันจะมีจุดหนึ่งที่เราจะต้องฝ่าฟันทหารมากมาย sneak เพื่อผ่านไปยังท่าเรือที่ใกล้บ้านท่าเรือให้ได้นะคะ ไม่ใช่ท่าเรือใกล้บ้านหรอก เป็นสถานที่นัดพบถัดไปของโจเซฟอะแล้วมันมีทหารขวางอยู่ใช่ไหมแบบเยอะมากที่เน็ตตายหลายๆรอบอะคืออันนั้นอะเล่นนานมากเลยนะกว่าจะผ่านแต่สุดท้ายก็จบด้วยที่แบบว่าวิ่งจูดไปเลยซึ่งมันทำให้เน็ตพลาดเก็บของเยอะมากแล้วก็แบบคือ feel แบบกลับมานอนคิดไงเฮ้ยตรงนี้กูน่าจะผ่านตรงนี้ได้แบบนี้ได้นะทำแบบนี้ได้นะกลับไปคิดหนักขนาดนี้ก็คือต้องมาลองกันหน่อยแล้วว่าเราสามารถผ่านไปได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะคือมันมีลูกคือในเกมมันมีจะบอกว่าไงวะลูกเล่นมีวิธีการใช้กระสุนนู่นนี่นั่นอะเยอะอยู่แต่พอเข้ามาอยู่ในสถานการณ์จริงช่วงเวลาจนตัวเปลี่ยนกระสุนไม่ทันนึกไม่ออกก็คือตอนนั้นคิดไม่ออกนะคะทุกคนว่าควรจะทำยังไงนี่โอเคเรากลับมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งภาคนี้ดีเนาะมันเลือกเป็นคือใน chapter ภาคที่แล้วมันเลือก chapter ได้ใช่ไหมแล้วก็มาภาคเนี้ยมันเลือกเขาเรียกจุด checkpoint ได้เนาะโอเคคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนี้ปะวะไม่น่าใช่พาเวิร์กจะอาจจะเป็นตอนนี้แนทอาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นไม่ได้ให้ทำให้ดูต่อเนื่องนะคะอาจจะตัดให้ดูเป็นช่วงๆโอเคจากจุดนี้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เพราะว่าโจเซฟเขายังช่วยเราอยู่นะคะ
No, we're stuck.
นี่เห็นไหมโจเซฟเขาช่วย
What was that?
Joseph broke a jar of tar. It reacted with the torch.
That's
โอ้แล้ว นั่น
a quick way to do it.
กองทัพ หนู
Lucas, it's getting too dangerous. We'll get killed or miss that boat. I need to use my sling again.
Yes. Do what you must. We need that boat at all costs.
Good. Let's go.
โอเคเราไปทางนั้นไม่ได้ใช่ไหมเราลงน้ำไปทางนั้นไม่ได้
We're out of the harbor. Why did someone do that?
Don't know. He must have been a soldier.
นี่
This Joseph's not an alchemist. He got another one.
That's crazy.
นี่แล้วก็มาถึง
Look at that fire in the middle.
Yes,
จุดนี้
it's huge.
I smell tar. So this is what they've been doing with it.
Someone's scared of the dark, it seems.
จุดนี้ที่ผ่านไปยาก โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
That fire.
คราวที่แล้วเลือกไป ทางซ้ายมือนะคะ
It's not wood burning. It's bodies.
มาดูด้วยว่า
<gasps> This is where they all end up.
ทางขวามือสามารถทำได้บ้างนี่ โจเซฟเขา
We're out of tar and bodies keep coming.
จอดอยู่ทางนู้น
Well, it means our cleaners are making progress.
This is not cleaning. Most of these people weren't even sick. The beast is emptying the city. It's a massacre.
They're all potentially sick. We can't take the risk of letting anyone out. You know it.
เอ๊ะ เดี๋ยว
That's why they locked the city down.
Strange.
Yes, trap people inside, then get rid of them.
ไม่ต้องเดินมา
This is a war strategy.
แต่เขาก็จะเลือกที่จะเดินมา
As soon as we reach Joseph, we must hurry back to the house.
We have company.
I hope we still have time.
Let me know if you see anything.
I didn't think they could do worse than the Inquisition.
They always can.
The hell?
อะไรใครเห็น
You idiots! Now I know they're here! Move fast!
Damn it!
With me! We have trespassers!
Wait! Where did they go?
คือก็ เอ้า ผ่านมาอย่างนี้เลย
Spread out! They can't have run far!
We'll get them, don't worry!
ไม่เห็นไม่เห็น
No point searching here. All right, I'll stay safe here.
อ้าว ไออันนี้ผ่านง่ายจัง
Back off, you rats!
เอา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 
No, no!
เอา
We got
เอาแล้วก็โดน
filthy beasts. Nasty critters.
ซะงั้นอะ แต่หนูไม่เข้ามาในพงหญ้าเหรอ
No one here.
สรุป มา ขวามือง่ายกว่าเหรอคือ
Maybe they went over there.
เราจะจบ แบบว่า part พิเศษไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเหรอคะเอาดีๆ
Let me know if you see anything.
เอาไอสัตว์
There's intruders in the area.
ไม่ใช่ ไม่ได้พูดไอสัตว์นะคะ หนูเสือกดันบล็อกทางซะงั้น
We have to hide.
อ๋อข้างบน ข้างบนมีนักนู
Well, they're not here. This area's clear.
แต่ข้างบนเหมือนมีของว่ะ
Let's move on.
ถ้าฆ่าสักคนนี่จะเป็นอะไรไหม จะมีใครมาตรวจดูปะ
Seems I won't be going any further.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะเนี่ย
How do I get past them?
ไม่ต้อง อ้าว มา
We've been seen!
No! Amicia, no!
จุดอะไรจู่ๆเดินมาทางนี้ทำไมเลยคะ งง แล้วมาเริ่มตรงนี้
That's why a war strategy.
อันไหนลอง โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะถ้า วิ่ง
As soon as we reach Joseph, we must hurry back to the house.
I hope we still have time.
จึ๊บ
Oh.
Wait a second.
No! I'm under attack!
ไม่ แล้ว
Help me! I know you're... I found them!
คือการที่เราไปทำอย่างนั้นมันจะทำให้มันเห็นนะคะทุกคน
Come help me!
ทำเพื่อ เนี่ยมีแบบกรรมวิธีล้านแปด
That's why they locked the city down.
Yes.
Must have been nothing.
Wait.
เวท
Is that...
เต็มเต็ม
They're upon us!
Where the hell? I lost them.
อ้าว
No!
เอาเมื่อกี้กูผ่านได้ยังไงวะ งง
If the Count has been here,
เห็นไหม
maybe
ไม่เห็นนะ
he'd have been reasonable. We could have asked for a meeting and...
อ้าว
Trespassers! Over here!
ลูคัสมึง ช้า
They're up to us!
With me now! We've got trespassers!
ลูคัสเองช้าเว้ย
They're here! In the tall grass!
หาไม่เจอเฉย
Let's spread out and search the area.
Let's go!
เขาหาเราไม่เจอเฉยเลยค่ะ
They must be behind that.
เอ้ย ศพเสือกตกไปข้างล่าง เขารู้หมด
This area's clear.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
It came from that way.
It was at this moment he knew. He fucked up.
They're over there! After them!
เอา
No, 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 no!
เกือบดีละ
There, behind you. Sure. I need it. There are trespassers roaming about.
ไม่เข้าใจเลยว่าแบบพอเล่นเกมสนิกอะไรแบบนี้มันก็ต้องแบบ เราก็ต้องเงียบอะงง
Over here!
ไหน
Let them escape!
お前はもう死んでいる。
ใคร เอา เห็นได้ไง มัวหมดมองฝั่งนู้นนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราทำดีละ
The city now could have asked for a meeting.
Intruder! You found us!
ปึ๊บ
Come on! They were just here and then!
แต่แล้วมันก็จะ
With me now! We've got trespassers!
ก็งงว่าเราหายไปไหน
Hiding, are we? Searching!
ตอนนี้เขาก็เริ่มหาเราก็แล้ว เดี๋ยว นะ
This area's clear.
เอ๊ะจะมีตัวหนึ่งอะที่แบบ พยายามฆ่าเรา เราตายเพราะมันทุกรอบเลย แต่ตอนนี้เยอะมาก
You idiots! He's dead! No point searching.
ความจริงมาอยู่บนนี้ให้หนูกินทีละตัวก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วทำไมอันนั้นหนูไม่กินวะ มันอยู่ในแสงไฟเหรอ ไกลไป นะ หนูไม่ไปทุกคน ทำไมวะ
Fine. I know where you are now.
ไหนไหนไหน ใครวะ ใครจะมา เดี๋ยว เดี๋ยว
Was useless to flee.
Oh no!
เอ้ย
Amicia!
มันไม่ทันนะ มันยากตรงเลือกกระสุนนี่แหละ โห ดีนะมันหลบใต้นี้พอดี แม่งเอ้ย
If the Count has been here, maybe he'd have been reasonable. We could have asked for a meeting and...
And what?
หยุด กระซิบกันก่อน
Tell them we're bringing them rats
ได้ไหมคุณสองคนเนี่ย
There's no escaping this. There never was.
It's too late anyway.
ไม่ต้องหันหลังกลับมาแล้วนะ
I know you're over here.
Not this way. Not this way.
Help me! Ah! They have to be hiding over there.
Stay out of sight.
โอเค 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 วิ่งเข้าพง
Where the hell? I lost them. This area's clear. With me now! We've got trespassers!
อยาก วิ่งกลับไปเอาหีบ
Spread out! Move fast! Search the area! Catch the intruder!
ความจริงเราฆ่านี่ได้นะ
Nasty critters. Vicious little bastards. You're not going to let me through, huh?
Oh no.
อะไรโหโหนอะไร
He's coming here.
ไหนอะ
Not good.
คนไหน มองไม่เห็นเอาดีๆ ใครมันจะเดินมา ลูคัส
Oh, yeah.
ไหนอะ
See what you're getting at. Seems risky, but let's talk about it later.
มันมีเสียงนะ แต่มันตัวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
Find you now.
อ๋อ อยู่นู่น
They shouldn't be here! Get up!
โอ้ เอาแล้ว
No, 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 no!
เฮ้ย โอ้ตาต้องไว
There you are.
Not this way. Not this way.
ใครมันเห็นกูว่าอยาก เมื่อกี้เนี่ย มันมาจากทางไหน
Maybe they went over there.
มันได้ยินเสียงแต่ว่าตัวคนมันอยู่ไหนวะ
How do I get past them? Not gonna let me through, huh? Looks like I'm stuck here. Seems I won't be going any further.
I can't follow you, Amicia.
Avoid me.
อ้าว
Let's stay safe.
Welcome back.
ลูคัส
I can't was so worried about you.
Looks like I'll be here a while.
Damn pests. How do I get past filled with beasts? You're not going to let
ทีนี้เราจะผ่าดงหนูไปได้ยังไง
I can't follow you, Amicia.
ตอนนี้ดิฉันติดค่ะทุกคน
I can't reach you, Amicia.
แป๊บหนึ่ง ขอใช้ความคิดก่อนโลคัส
I'm glad you came back. I can't come to you.
โอ้โห ของหมด โอ้โห แล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ ไปไงล่ะนี่ ฮึบ
All right, I'll stay safe here.
I can't follow you, Amicia. Welcome back.
แป๊บลูคัส
I know you're over there.
อ้าว
To be hiding. They're here! Stop them!
We've been spotted!
I may be stuck here. Don't think it's over. I'll find a way to get you.
มาไม่ได้หรอกค่ะ ไม่แล้วเราก็ กิ่งไม้ก็หมดอีก ถูกไหม ไม่น่าทัน ทันปะ ไม่ทัน
No!
อ่ะ
Amicia!
โอเค อย่าหยุดเดินต่อไปเรื่อยๆ อ้าว ดันเป็นการล่อให้มันไอ้นี่เฉยๆไปเฉยเลย อ้าว แล้วถ้าเราใช้ไอ้นี่ล่ะ
I can't follow you, Amicia. I was starting to worry. I can't reach you, Amicia.
วิ่งลูคัสขอร้อง มานี่ เอ้า ไหนลูคัสกูอะ
I won't be going any further.
Was so worried about you.
เอ้า
That way, I knew it. You're done for!
Oh no!
Where's Joseph's boat?
The pontoon has to be behind that gate.
If he's docked already.
I can't see them.
He could be in trouble. We have to move faster.
ดับ
Look what I found.
Damn it!
ให้ตายเถอะ เมื่อกี้วิ่งลน เอาซะลนเชีย ดูซิมีของให้เก็บหรือไม่ ไม่มีหนูใช่ไหม
Nah, was nothing.
ตรงนู้นมีของ ถ้าเราดับไฟตรงนู้นอะ ก็คือเสียของเปล่าเลยเพราะว่าไปไม่ถึง
Better move on to another area.
พอได้แล้วมั้ง พอได้แล้วมั้งทุกคน คิดว่าเราผ่านมาได้ดีแล้วแหละ แบบทำการ เราผ่านมาได้ดีแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า part ที่แล้วนี่ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะเนี่ย part นี้นี่ อย่างน้อยมีการ stealth มีการฆ่า แล้วก็มีการใช้อะไรหลายรูปแบบในการผ่านจุดนี้นะทุกคน เอาเป็นว่า part พิเศษ part นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ